อะไร กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้ะเด้อ อีหยังของไผ เขาเห็นหยัง กลับจากแม่น้ำคลองหิวข้าวพี่น้องเอ้ย เฮือตายอยู่กลางคลองเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยตกใจแฮง อ่า มาขึ้นมาอีกรถหัวอีกบดใส่ขึ้นมาแล้วก็ให้ผู้บ่าว ขึ้นมาส่งสะจ่อยน้ำลังอีกปุ้ยมือซวยขนาด นี่แหละอีเถาขั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนใส่ร้อยบาทพูนน่ะไปก็ได้ แต่แม่นคัก
ก็ ก็สนามา
จอยงับกันงับงับงับอันนั้นมันออกดูพี่น้อง สาวจอยกลางขากล่องไงเฮา มาฮอดอันนี้พี่น้องสิกินเพอหิวข้าวเฮ้ย เฮ้ยอ่าอยากกินน้ำเด้เฮ้ย
เจมี่ยังเย็นบ่
ชามะนาวนะเฮ้ยมึงเจ้าน้ำยังจอย <laughs> มึงสิกินยัง กลับมาจากแม่น้ำคลองมาพากันมากินเพอสิเลี้ยงเพอซะจ่อยพี่น้องถ้วยละสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย นี่
บ่
อันพากันเปียกด้วยพี่น้องนะใส่เบิ่งเด้อคือกันเด้อ ไหนพี่น้องเห็นบอกมันการจ้าพากันโตนน้ำเปียกเบิดสงเสืองุมหอย
จะไปพี่น้องจะไปอยู่
งุมหอยฮะก็ได้น้อยเดียวเพราะว่ามันบ่มีแกงนี่แล้วไปแกงใหม่ไปแกงมาแล้วเฮือตายกลางคลองบ่นี่
เขาจะว่า เปลี่ยนขึ้นมาแล้วแบบนะมาซื้อได้สิ
อืม
กับหาบุญหอย
ผู้บ่าวว่าเธอน่ะสิเปลี่ยนเฮือเฮือใหม่ มาอีกเด้อเธอน่ะค่ะว่าพี่น้องเราบ่เข้าใจเขาจอยเว้า อ่าที่แดดโพดโพพี่น้องเอ้ย สว่ากับแฟนเพิ่นน่ะมาน้ำหลัง
กับน้ำแข็งเลย
<laughs> ช่วงเราขึ้นมาก่อนว่าไปเอากล้วยให้น้องแทนกับบักหุ่งค่ะบ่ได้ถ่ายคลิปดอก มันขั้นต้นต้นตู้มาแต่บ่ได้เปลี่ยนเครื่องอีกริ้วก็มาส่งซะจ่อยแล้วก็มาหานเพอเลยก็สิขึ้นไปส่งซะจ่อยอยู่เฮือนนาง ย่านบ่ทันอันแซวบ้านว่าซั่นนางว่า
อ่า โอ้เซบาพี่เลยเช่น เซบาแล้วสิ มูลกับไปเห็นที่จะเขา
อืมแซวบ้านแล้วสิไปเฮ็ดเวียกเฮือนเฮือนดีพี่น้องเฮือนคนตายนางว่า
ดี บ้านเดียวเนี่ยนะพี่น้อง
แล้วก็มีเฮ็ดบุญนำอีกเนาะเฮ้ยในบ้านน้องแตะเนาะ
แม่ แม่
ตั้งกองบุญนำเอื้อน้องเขาเจ้านำนำแม่เขาเจ้า
บุญพี่น้องไอ้สอง จะขึ้นบุญจะขึ้นแจกพี่น้องมันจะเตะบายโอ้ย
อืมอ่ะตรงไป สะจ่อยในเวียกหลายขนาดจากคนบุญเฮือนแจกเฮือนคนตายอีก
ไป เรื่องอะไรมา
เจิงบ่
แต่มูฮักซื้อเบียร์สักสามขวดไปนะ
เนี่ยก็
แต่มูฮักซื้อเบียร์สักสามขวดไปให้เขาเขาสักตัวซื้อเบียร์สักลังหนึ่งครับ
นางว่าจักมือสิซื้อเบียร์มาให้ผู้บ่าวโอ้ยอีแต่หลอน
แต่น้ามันมีเงินนะพี่นะ
นางบ่มีเงินนางว่านางเว้าไปซื่อๆอีแต่หลอนอีแต่หลอนตะแกนมึงเอ้ย
เอาไปจะซื้อไปเลย
มึงเฮ็ดอะไรนะ แล้วรอดูหน้าตาเผลอเนาะ อ่าเฮ้ย เอ็งเพิ่มมันอะไรบ่เฮ้ย มีอะไรปลาหมึกหมูหรือชิ้น
ชิ้นก็มี
หมึกมีไหม
ถ้ามันคือปลาหมึก
มี
ฮะ
มีจ้ะ
หมึกเหรอ
จ้ะ
งั้นงั้นฉันเพิ่มหมึกก็แล้วกันนะ
เท่าไหร่
สองพันจอยมึงเพิ่มยังอยู่
เพราะแต่เอาเอาปลาหมึกก็ได้ให้
อ่าเพิ่มเพิ่มคนละสองพันนั่นแหละเออ เพิ่มปลาหมึกคนละสองพันกีบพี่น้องเพราะว่า
หมูหมักปลาหมึกเลย
ถ้วยถ้วยสิบพันกีบพี่น้อง
แค่เพิ่มสี่แล้วสองอย่างนะ
สี่สิบบาท เพิ่มคนละสองพันกีบสองพันกีบก็ประมาณแปดบาทหรือสิบบาทเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
ส่งเปียกเสียงนะ
ตอนนี้หิวพี่น้องในได้กันแนวเลย <laughs> ต้นบ่ายแหละเอา
กินหืมมาชอบมา
สะจอยนะกินมะฮุงค่าเที่ยงหน้าอยู่กลางดอนผู้ เอาเกี่ยวเอาเกี่ยวปาดละกันบ่วงสด
แซ่บ
แซ่บแซ่บหวานหวานมาสั่น
น่าจะไปพี่น้าแล้วนะไปอยู่
โผนั่งบริย่อมมาสั่น
ม่วนไปแล้ว
ลงลุยน้ำคลองนะเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
เย็นคักเลย
อยู่ในถ่ายคลิปดอก ลุยกับอีจอยกับสวากับเบาแหละ
คือลำใหญ่ไปหน่อย
เหือลำบากใหญ่พอมาตายกลาง
คนสามคนวะ
กลางน้ำเชี่ยวๆนะเฮ้ยห้อย ตกใจนะเฮ้ยอวยหนาอวยลังอยู่ น้ำก็ผัดอยู่อ้าอ้า
แล้วว่า
ในแก่งอะเฮ้ย
ซูฮีนะว่าทางเอาทางเอา
เฮ็ดได้ใครแต่เหือสองเถานะมาห้องน้ำมันเบิด มันตายตายเนี่ยนะน้ำมันลิตรหนึ่งนะเฮ้ย บ่เหืออีหยังผัดเปลืองน้ำมันเด้อลิตรหนึ่งกลับไปกลับมาบ่ได้ ตัวว่ามันสิหมดติ มันคือสิกินโพดโพแท้ อืม ครับไปหัวตายกูดจูด เหือจนปิ่นหนาปิ่นหลังพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าวระยะห่างหิวแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ ไม่ใช่เสร็จ <laughs> ไม่ใช่เสร็จ เสร็จแล้วค่ะ จอยมึงมานั่งครับพี่เฮ้ยมึงมานั่งของกูพี่เฮ้ยมึงดูพี่น้อง <laughs> มันหิวแห้งพี่น้องเอ้ยอื
พอดีพี่น้อง
ม
เข้ามาบางน้ำลายเลย
เฮ้ย สองถ้วยให้เบิ่ง ป๊าดพี่น้องเป็นตาแซ่บอีหลี
นะ
ของเฮาเนาะเอาเส้นหมี่พี่น้องของสจอยเอาเส้นเพอเส้นใหญ่
อายุว่า
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยว
เอาหมอมรีมาให้เด้อ
<laughs> ไม่ค่ะได้ยินบ่เอาบวงมือลิงมาให้แน่เหี่ยซ้ำ <laughs> หน้ามันนี่มดเฮ้ย มึงพี่น้องทามันบีบ ผุดปวดปวด
พอแล้วพี่น้องเออน่าเดียว
บอกพ่อมันหวานหน่อยเดียวนะผู
เอาเด้อมาให้เอา นะ
ไปทวงไหมค่ะจะมาทวงพี่น้อง
ขอพี่ปีค่ะไม่ใช่เป็นนัวค่ะ
เป็นนัวโอ้ยเป็นเออเป็นนัวกับเบิร์ดโอ้ทิกโต
เติม
อืม
บ้างได้เด้
สะจ่อยเฮียนสูตรนะพี่น้องใส่บักนาวไปเฮ้ยมึงถิ่มลงไปเพียงนั่น เออมันจังหอม
อ่า
เห็ดคือกุ้นนั่นแหละมันจังมีวิตามินกินขี้มือตัวเอง
กินไปเลย
ผักมีวิตามิน
เป็นนัว โอ้แสบมือด้วย
ไม่ต้องกิน
อืม
แค่ละ
เออโอ้ย
ยังจ่อยเดี๋ยวนี้ <laughs> อัมบู
ยักษ์ตัวหอกวะ
ตอนนี้นะลงอาบน้ำคลองกะแบบว่าหนากับปากก็บ่อยากแดงไปได้สามพี่น้องน้ำคลองเห็ดเส
เฮ้ยน้ำส้มปะเนี่ยเด้อ
วิมักน้ำก็ใส่น้ำส้มก็ใส่ติ
ไป มาส่งวะ
อี จ่อย กินมันได้นะเด้อ สบายดีป่ะพี่น้อง
มาดิพี่น้อง
น้ำส้มก็ใส่มะนาวก็ใส่ มาหุงได้มาสอบหนึ่งพี่น้องกล้วยก็ได้เครือหนึ่งบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซะ กิ่งลงแต่ตะผังคลองผู้สวมาหุง
ว่ามันหนักนะเอ้ย สั้นกับสั้นอันนี้รอเลย
ตีแล้วมาเป็นกัน
มาไปมาตะวะ
อืม
ตีเข้าคลิปฉันนะ
มา
โอ้ยเบิร์ดอะไรเนี่ยก็ได้
ตอน
เบิดเลยยอมคน
เบิร์ดละยอมเลย
ยอม
พี่น้องแม่ค้ายอมสันค่ะ
สั้นมือมือลิง
แม่ค้ายอมข่อยกับอีจอย
แต่ยังว่ามันบ่มี
มือลิงได้
บ่มี
อ้าว
อยู่เฮือนเองพุ่นมี
อ้าวพี่น้อง
อัน ได้บักลายหนึ่งแล้วลูกเองเอาไปแล้วจักมาเขาไปถิ่มใส่
เป็นอะไรพี่น้องวันพี่น้อง
เหนื่อยน้ำเก็บอันนั้น
ใส่มือถูกที่พี่น้องได้
เฮ็ดบาป เฮ็ดบาปซะจอยมึงดูพี่น้อง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ซาเลยค่ะมันซึ่งมันเป็นค่ะ
โทษนะมันตก เอาลืมใส่บักผิก งัดพี่น้องหิวปันนี่
แล้วก็
เฮ้ยพวกเราบ่มีบ่
ไปคลองหิวเขา
งัดโลตาม
หมวกกับบโคตรเด้อพี่น้องคะขี้ฝุ่นให้มันเข่าแต่ถวยเพ้อพ่อหัวบ่ต้องให้มันเข่า ขี้ฝุ่นนะมันเข่าแต่ถวยเพ้อส่วนหัวนะเอาไว้ก่อน <coughs> ยังไง ยังไง
อะไรพี่น้อง
อร่อย เสียอย่างเดียวเลย
แม่
บ่มีพัดลม
อร่อย
พัดลม
เสียอย่างเดียวไม่มีพัดลมมันร้อน
อร่อย
แซ่บ
เออกะปิอันเห็นบ่เนี่ย
บ่กะปิมันกะปิไทยตัวนี้
บ่
แซ่บพี่น้องแซ่บมาแซ่บโพดโพโม่หมกแตง
นี่พี่น้องเขามาพักกันพี่น้อง
ผักเสริมพลังกูไม่กินแบบมึงนะกูอารมณ์อยู่ เออเสียงเขาเปิดตู้แล้วจอย
อืม
เยี่ยมด้วยค่ะมาแซ่บบ้านน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง
อาบน้ำแต่ว่า
ใครละบ่ยังได้มากกูระวัดจ้าหิงเขียวอยู่กองถูก
เรือบินละกวางละกวางละ เรือ
มันไปไปในแก่งมันเลยหนักโตตาตาเลยโงนหินกันหลายๆบัดเฮือนผันลำบักใหญ่
เรือบนน้ำมัน
อืม
หันเรือ
อย่าเข้ามา มั่นใจเด้อป้าทางกะทิคุณเจ๊
โอ้ยพี่น้ มึงล้มกันพี่น้อง ผู้ผู้สังกะสีเฮ้ยใครเลยพ่อมึงมาตัดเจ้าของเฮ้ย มึงระวังไหมปุ้งมึงอยู่ผู้เดียวน่ะ ป้าพี่น้อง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 มึงนะผู้ พี่น้องไปละ
ห่วงแห่งกันใน
พี่น้อง ท่วงแห่งกันได้พี่น้อง ผู้ผู้ผู้ ไปละพี่น้องผู้ สังกะสีเธอได้แผ่นเธอบ่ย่านนี่มากเธออยู่ผู้เดียวเธอแม่ปุ้งน่ะ
ญาตินะอ่ะบ่บ่เคยเป็ดบ่เคยล่มได้
บ่เคยเลยเนาะเนี่ยบอกว่ามาเป็นมื้อนี้พี่น้อง
มันอาบือมาบัดเดียวเราจะมาทางใด
เป็นตาย่านพี่น้องเอ้ยสิ <laughs> ถ้าเราห่วงถวยเพ้อโง่มาหาสังกะสีต่ำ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 
เออปิดเดียวบ่ปิดปิดถวยพอ
ปิด
นี่ครับ
พี่น้องเอ้ย
พักก็จะทิ้ง
แต่ยังว่าพักกันจนถิ่มอยู่แล้วจ้ะ
ดูดิห่วงเงี้ยมันห่วง
กูน่ะถิ่มพักมาเลยเข่งข้างพี่น้องก็กินต่อ
ห่วงถวยเพอซะ
เฮ้ยมันยังบ่ได้เศร้าเด้อเฮ้ย
อืม
ลมหัวกุดใหญ่ลีรอพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่ จะจะถวยไม่ให้ยังแม่น่ะ
ลมทอร์นาโด
ฮะ
อืมเป็นหัวไปแล้วอ่ะ
จอยมึงบ่ได้สอนจอย
ให้หมดตัดคอเขาคอขาด
ว่าสังกะสีนะเฮ้ยเป็นตาย่านเนาะ
ผมก็เห็นเนาะ
สังกะสีเขาขี้เหนียง เขาจะถิ่มเที่ยวนี่
เอาตักเอาเด้อกะปิ ปีไทยกะปิครับ
กำลังว่าว่าห่วงถวยเพ้อหมวกนะอันหัวเมียนก้อนเนาะ มาไอ้หลี อ๋อ
โหเนาะ
อืม
จักมาแต่ใช้ วือมาบัดเดียวเลย วันนี้มีสัญญงสัญญาณจัง
อืม
เฮ้ยพูดเต้นบอลไปจัง
บ่ได้สอ
โอ้ยเนี่ยคือชาทำบอลวะ โอ้
งานจ่อย
กินยากอ่ะ จะลงเนี่ย
อ๋อมันหมุนไปในหนังเฮือนเขาอันเจบุกนะเนาะ
อืม
โหดอีหลี
แดงเขียวหื่นเนาะเนาะ
อืม คลิปนี้สุดยอดเด้อคลิปนี้เด้อ
กินดูสุดยอดพี่น้องแม่ปุ้งวะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเก็บขึ้นนะ
เออ ตกแดงก็เลย ตกแดงก็อยู่ตู้แล้ว มันอยู่ลุ่มห้าไว้ลุ่ม
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อยู่เขา อยู่เขาอย่างแรง
จอยมันเถิดย่อย
มึงเห็นบ่อัน
อืม
แพ้ขาวไต่ โคนแพ้ขาวสินขาว
วัดมันอยู่ในใจวะ
เห็นผ่านอยู่
เออตอนนั้นคือว่าเห็นอยู่ ทหารบ่มีคือว่า ถ้าข้าวก็ลืมแหละแม่เออมันเฮิงแหละ
อีน่าบอกมึง แค่เอา อีจอยยิ้มแห้งพี่น้องอย่าใส่ใส่เพิ่นแค่
<coughs> แซ่บแห้ง โอ้ต้องหูขึ้นนะตะนาง
หิวเขาเหรอ
เพื่อรังนะเขาจะจุบหมูจุบม้าแต่พี่น้องอู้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 ครับ
มันอยู่ตู้ถวยบ่น้อย
กระโตกนะ เออมันอยู่ตู้ถ้วยมันอยู่ทางกระซ้ำมันได้แม่ โมเมนตู้น้อยและตู้ใหญ่นะ
อีจอยนั้นบริรุษได้พี่น้องสีปากกับสีหนามัน
ของแท้
ขนาดลงน้ำต่ำๆเลย น้าลงเล่นน้ำน้องกันน่ะ จ้าเด้อพี่น้อง พ่ออังกฤษมา
ได้พี่น้อง
บบดมตะกี้นี่เลย
แสดงว่าเจ๊ใส่ของแท้แน่นอน
เจ๊จ่อยใส่ของแท้ เอาใส่ของเทียม สบายดีพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามให้ตลอดมาเด้อจ้ะเด้อสำบายดี ถ้าผิดพลาดในขีดไว้ได้ก็กลับโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หิวแห้งบ่เฮ้ย
ไม่แห้ง
อืมบาปนะเฮ้ยอืม กินเฮ้ยมันจะมีแห้งไปเสียบอลเฮา
เผ็ด น้ำลาของน้ำ
แล้วนี่ก็จะมาหาอาบน้ำกันกลับออกมา
เขา เขาจะมาเป็นกิน
บ่เม่นดอกเฮ้ย พอพอคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเนาะ
ตามด้วยซ่าหมักนาว
ใช่ตามด้วยชามะนาวมึงเอายังสั่งนะแม่
อืม
ฮะ
อืม
ว้าวสบาย